คุณแม่ครับ ตื่นเช้าจังเลย นิ้วของผมเลือดออกครับ เดี๋ยวเลือดลูกสีแดงในโลกของเรามีแค่สีขาวกับสีดำ เดี๋ยวแม่จะทำให้เป็นสีขาวมันจะอยู่ได้แค่10 ปีนะลูก อ้าว แล้วแม่ทำไมแม่ทำให้เลือดผมเป็นสีดำล่ะ เพราะคนที่มีสีดำเขาจะมีพลังพิเศษ เพราะงั้นเขาจะรู้ว่าลูกเป็นใคร นักเรียนครูขอสแกนนิ้วก่อนว่าได้สีอะไร สีขาวผ่านจ้ะ
บนโลกของเรามีทั้งหมดสามสี สีดำคือผู้ที่มีพลังวิเศษ สีขาวคือคนธรรมดา สีแดงมีบางคนเท่านั้นที่มี คนที่ไม่มีพลังวิเศษอะไร
อ้าวเธอ นายคงเป็นเด็กใหม่สินะ
ใช่ครับ
สีเลือดนายอะไรเหรอ
สีขาวนะ
เอ๊ะเราไม่คุยกับพวกสีขาวนะ เธออย่าไปใส่ใจเลยนะ พวกสีดำนิสัยไม่ดี
ใช่ ก็เห็นเห็นกันอยู่
เราคนธรรมดาสีขาวนี่แหละดีที่สุดแล้ว
แล้วสีแดงล่ะ
เฮ้ย ทุกคนรุมมันรุมมันเร็ว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มินมันเลือดออกเป็นเลือดสีแดง สาบานได้เลยล่ะเลือดสีดำนี่มันคือความผิดพลาด นักเรียนทุกคนวันนี้คือวันบริจาคเลือด
อาจารย์ครับ ผมไม่บริจาคได้ไหม
ม่อนยังไง หรือว่าเธอเลือดสีแดงว่ามาฮะ
ก็ฉันก็เลือดสีขาวนี่แหละปกติธรรมดา
ขอนิ้วด้วยครับนักเรียน
ไม่ครับ
เอามาเดี๋ยวนี้นะ เป็นไปได้ไง เธอเลือดสีม่วง รีบจับมันสิ เร็ว